วัสดีครับ กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่อง คือเรื่ององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ประกาศให้อหิวาตกโรคเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งยิ่งใหญ่นะครับ จากการที่มีการระบาดของอหิวาในหลายๆประเทศในขณะนี้ องค์การอนามัยโลกจึงประกาศให้อหิวาตกโรคเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่ หลังจากพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทั่วโลก จึงจำเป็นต้องดำเนินการทันที รวมทั้งรณรงค์ฉีดวัคซีนและปรับปรุงระบบน้ำและสุขอนามัย หลังสามารถควบคุมโรคนี้มาได้หลายทศวรรษ แต่ล่าสุดกลับมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง แม้แต่ในประเทศที่ไม่พบโรคนี้มานานหลายปี ซึ่งปี 2022 มี 44 ประเทศที่มีรายงานพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 25% โดยแนวโน้มหลังจากนั้นก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนกระทั่งปี 2023 พบ 35 ประเทศ การระบาดเร็วๆนี้ฆ่าชีวิตผู้คนเพิ่มขึ้น ซึ่งอัตราการเสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นในรอบกว่า 1 ทศวรรษนะครับ โฆษกองค์การอนามัยโลกบอกกับสำนักข่าวของจีนว่าการกลับมาระบาดเกิดจากระบบน้ำสุขาภิบาลที่ไม่เพียงพอในหลายๆประเทศ การฉีดวัคซีนช่วยควบคุมโรคได้จริง แต่ก็ยังไม่เพียงพอ จึงเรียกร้องให้ดำเนินการอย่างรวดเร็วในการจัดการระบบน้ำสุขาภิบาลเพื่อหยุดวงจรการระบาดดังกล่าว อหิวาตกโรคเป็นโรคห่า สมัยก่อนเรียกว่าโรคห่า จะท้องเสียเป็นจำนวนมาก เกิดจากเชื้อแบคทีเรียก็เรียกวิบริโอ คอเลรา มีถ่ายเป็นน้ำซาวข้าวเลย ถ่ายมาก 20-30 ครั้งเลยในวันเดียว ถ่ายจนช็อกเลย แล้วก็เป็นเหตุให้เสียชีวิตได้ ถ้ามาโรงพยาบาลไม่ทันนะครับ ในอดีตพบมาก โดยเฉพาะสมัยโบราณ แต่ปัจจุบันนี้พบน้อยลง แต่ก็เริ่มกลับมาระบาดอีกแล้ว อันเป็นปัญหามาก ทำให้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นต้องหันมารณรงค์ป้องกัน ดูแลสุขวิทยาส่วนบุคคล สุขาภิบาลส่วนบุคคล น้ำ เครื่องดื่มอะไรพวกนี้ต้องสะอาด อาหารการกินทุกอย่างต้องปรุงสุก แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ